สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะเสริมกับสิพาพี่น้องกินข้าวแลงกันมาเนี่ยค่ะหิวข้าวแล้วค่ะ หลังจากเฮ็ดงานพักผ่อนหน่อยนึงแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ อยากป่นปลาทูพี่น้องจ่มมาหลายมื้อแล้วเนาะเธอเนาะไอ้หูดำเพิ่นก็เลยเตรียมของไงเนี่ยค่ะปลาทูเข่งนึงแล้วก็ต้มมะเขือกี้หัวหอมกี้กระเทียมเนาะค่ะลวกผักผักกระถินอีกค่ะมามาป่นเลยเนาะพี่น้อง อืมตำพร้อมกันเลยก็ได้ดอกตำพริกกับกระเทียมหัวหอมนะค่ะ
นี่หัวหนึ่งเถอะ
พริกกระเทียมหัวหอม
พี่
แซ่บนัวๆ ป่นกินกับข้าวสวยเมื่อไหร่เขากินกับข้าวเจ้าค่ะ แต่เครื่องนี่ก็หอมละ
อืมตัวแซ่บเนอะ เราตำมะเขือก่อนบ่ตำปลาทูก่อน
ตำปลาทูก่อน มะเขือมันเละอยู่ละ
อยากกินต้นปลาทูขึ้นมา
กินป่นปลาทูหลายมื้อละ อ๋อต้องตำแหลกหลาย ใส่มะเขือค่ะ เขือต้ม อวดชวนนิดหน่อยนึงแต่ว่าสิว่าเฮ็ดแล้วหลายดอก
บ่เฮ็ดแล้วไหลเถอะ
สิเฮ็ดขุ่นๆเนาะเธอเนาะ อืม นี่เขาก็น้ำต้มปลาร้านี่เด้อค่ะ น้ำต้มปลาร้าลงไป นี่ก่อนเอา
เรียบร้อยบ่เถอะ
ยังแล้วเหลือปรุง โอ้ยังแข็งอยู่
ใส่เบิดแล้วเฮ้ย
<laughs>
เบิดเลยเถอะพอดีเลย
อืมพอดีหมดอืม
อืม
อืม พอดีปะเนี่ย
ป่นปลาทูพี่น้อง
ป่นปลาทูเนาะค่ะทางแบบว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นสิเอิ้นอิหยังบุนี่เนาะเฮาก็บ่รู้ว่าคำว่าหลนนะหลนมันเฮ็ดจั่งใดหลนน่ะบ่รู้เดะคือกัน หลนปูหลนกุ้งหลนหยังค่ะ ชูรสหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ น้ำปลาน้อยหนึ่ง สีมันก่อนคันจางก็ค่อยใส่อีกค่ะ
อืม
อืม สีมันกันเด้อค่ะ อืม หอมมาแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วแซ่บคัก
อ่าพี่น้อง
มา อืม อืม ให้กินสมใจ อยากหยังก็ต้องกินเนาะพี่น้องเนาะ อยากแต่แนวจั่งซี้ล่ะเสริมๆนะ ในอุดำมันก็ได้ ผัดคะน้าบ่เธอมื้อเนี่ย
ลักษณะ
ผัดคะน้าแหน่ยำปลาหมึก นี่ดำรถก็ได้คุณ
ไปครับพี่น้องกินข้าวกัน
อืมมาใส่สุดนี่กันเด้อค่ะ ปึ๊บ
สุดผักเขาครับ
ปึ๊บน่ะพอดีเขาล็อกเลยพี่น้อง นี่
ไปครับพี่น้องนี่
มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันค่ะ นี่ล่ะปนมื้อนี่อยากกินปน
โอ้งาน หวานแห้ง นี่ครับ
ปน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 ปลาทู ปนปลาทูกับลวกผัก อืมระวังกลางเด้อ ไม่ว่าดำเบ้าสันหลังกลางออกแน่นอนเบิ่งละ
ว่าของเบิร์ดอยู่
อืม อืม
อืมเพื่อนมาเพื่อน หวานแห้ง
ม่อนหลาย ยำปลาหมึก อืม ลวกกระลำมันหวานค่ะ อืม
แต่แพ้ไม่ออก
อันนี้ยังออกจากอันนี้ไปเลยนะ
อืม
ยังออกจากปนไม่ได้เลยเนี่ย อืม อืม มาแล้วพี่น้อง อันนี้แซ่บค่ะ อืมคุณลองกินอาหารทะเล ตอนไม่ค่อยผิดไรเขาเนื้อดอก ก็ไหนก็ล้ำเนื้อก็ดีขึ้นแน่แล้วค่ะ แผลแห้ง
มันตกสะเก็ดเลยล่ะ
อืม อืม มาเด้อพี่น้องที่แซ่บนำกันค่ะ อืม
อืม
หวาน อืม คนยังไง แซ่บปะ
ปากบ่ได้แม่งแซ่บไป
ห่อนคักห่อนแน่ พัดลมเนี่ยปกติสิแพงไว้ตั้งแต่ตอนยามนอนแล้วค่ะ เพราะว่าไฟเฮาน่ะบ่กุ้มคืน อืมเธอจังไหนไม่กุ้มคืน ต้องซื้อหมอแบตอีกบ้าง
นั่น มาลูก
หนึ่งหกพันไปหรอ
บ่บางคนนั้นหมอเก่า หมอมือสองหมอที่มันเปลี่ยนออกเอารถน่ะ
เก็บได้ป่ะ
เออ
อืม
ระยะไปถึงสามสี่ชั่วโมง จากตีสามไปฮอดหกโมงเจ็ดโมงเห็นปะ
อืม ซื้อน้ำร้านแบตเตอรี่ป่ะ อืม อืม ที่พ่อยังบอกให้งาม โม่ไปกินข้าวน้ำกับเมื่อเกิดจนงง ก็จะสร้างผัดกะเพราผัดนั่นผัดนี่แล้วเติมสีย่างไปซื้อป่น มากินกับข้าวเจ้า <laughs> ไปซื้อไปซื้อป่นร้านแม่นมาเทใส่ข้าวเจ้า เนื้อข้าวสวยอยู่ในห่างให้มันร้อนเนาะ ให้เข้ากัน อืม ครับ มันอาจจะหนังมันเนียนมะเขือไปนะไม่ได้กินโดนละ ทำแพ้เขากัน
กินข้าวมาก่อนกินแล้วนอนไปก่อน
อืม คือว่าว่าปวดหลายแต่เนาะ อัน เนี้ยขวาเพิ่นเป็นเพิ่นได้ไปโรงพยาบาล นอนไม่ได้เพราะมันปวด ผมรู้สึกกับปวดแบบ จี๊ด
หรือว่าแห่งกันหลายแล้ว
ตัวดีแล้วเนี่ย
แต่เขาอยู่เนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวนึงก่อน
เข่าหุงแต่ละเรือนเนาะ
หลายเรื่อง
จนเมื่อ
ต้องกินเรื่อง
ถ้าเห็นตอนผู้เดียวกัน
ต้องจานมาไง
สองจานละ
จะบูดป่ะ อืมอ่า
ฉันแยกออกไปตัว อืม อืม กินหมดรถค่ะ ให้แล้วกินกินขาบต่อขาบไปรถพี่น้อง อืม ผักต้มผักลวกกับเขากันหลาย อืม มันเหนียวหอยไปปล่อยปะปูเต็มตาเลยนะ
อืม
ถ้ามันคิดอยากทิ้งก็ไม่อยากเลยนิดหน่อยแล้ว เอาปล่อยไปเนาะ ลงไปกับยุหันแล้ว พูดไปนะเธอ
จ้ะ
พูดน้องลุม
มาใส่ไปมันไปจอบเอาปลาเพิ่นเนี่ย
มา
มันลืมถามมันว่ามันบอกไปแล้ว ตอนนี้ นี่ มันโดนบอกไงไง
อืม
เขาจะขามมองเขาโซน่าเห็นปะ
อืม
เพิ่นขามมาเนี่ยเพิ่นเพิ่นน้อยนี่กี่ตมมันเนี่ย เนี่ยมันไปเอาเพิ่นมุด น้ำไม่ไปเอาไงไป
อืม
เพิ่นเต้นขามเนี่ยมันคือ
อันมันเปิดหนองเนาะ
บอนี่นะ
ก็นั่นแหละอันมันเปิดให้เอานะ มันนี่เพิ่นก็สิเขียนว่าห้ามจับปลาได้เด้ มันบ่ล่ะ
อืม
ห้ามจับปลาเนี่ย มันเพิ่นมีป้ายแล้วนี่ห้ามลูก ห้ามยึกเลย คือหนองมันนะคุณดำ ตอนนี้มันก็ต้องอนุรักษ์ไว้ก่อน มันสั่นป่าหมด
บ้านอื่นไปกวด
บ้านเอื้อมันแบบจอดแล้ว เอามองหลากเอาก็จังนั้น ถ้ามันเป็นคนในชุมชนมันก็บ่ว่าหรอกเนี่ย
ข้างนอกไป
อืม ไม่ได้ป่าสิน้อยลงนี่มั้ย
เขาในชุมชนนี่เพิ่นบ่ลากเพิ่นเพิ่นกากกะบ้านเฮียนมา
อืม
เพิ่นเอาน่ะ เขาจะบอกกันแล้วโอ้ไปเอาน้องเด้อไปไงไปไงเสร็จแล้ว
น้องบ้านเธอไม่คนเป็นรักป่ะเหรอหรือเปล่า
น้องตรงไหน
น้องที่ว่าอืมเขาไปเอาย่นนะ
มี
ที่ว่าเพิ่นเปิดอันให้เอาเครื่องมือ
ไม่เห็นมาทำเป็นนี้เลยบัตรประชาชนอยู่เนี่ย ไอ้เรื่องกระเป๋าเฮียแนะนำอ่ะไปบ้านเฮียเห็นเห็นป่ะ
อืม <laughs> อืมบ่อย่าง เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าเงินได้
แนะนำ
ไปทำไรหลักฐานเดี๋ยว ไปกระดึกลงน้ำ
โอ้ บันนี้ก็บ่
แซ่บค่ะ อืม
ให้อีกหน่อย
อืม
อีกหน่อย อืม
อืม อ่ะ อะไรแล้วมัน
อ่า ไปเช่ากันแซ่บพี่น้อง
อืมแล้วเบิ่นอีกค่ะ มึงปนจะเสริมด้วยมันเนี่ย ปนจะเสริมกับมะค่ะ ผักลวกอะไรกับตึงมะ อืม
ครับ นี่จีรู้ว่ามันเป็นว่าจะใส่ยังไงมันจะชิมบุ๊บลงไปใช่
อืม
มันมีการนอกน้ำนอกแยงบ้างไหม
มันเลยไปซ้ายจากผู้ใด
แม่เหรอ แม่เหรอ
แม่เราสิใส่เกลือใส่น้ำตาล
ใส่เกลือแล้วก็ชูรสนิดนึง พอลวก
น้ำตาล
พอลวกแล้วก็เอามาใส่น้ำสักหน่อยแล้วก็ใส่จาน ผักมันจะสีสวยก็ เมื่อกี้ไม่รู้เนาะเห็นบึ้มไป ยกขึ้นมาแล้วแล้ว
เนี่ย คือเราเต็ม มดค่ะ นั่งดับเบิลตามเลยมึง อืม
แม่บอกเขาเดี๋ยวรู้เลยเป็นเลย อันนี้กินนี่เป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับพี่น้อง
มากหลาย มากคิดคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดเนี่ย ก็มีเมนูที่คนมักนำ <laughs> มีเมนูที่คนมักนำมีเมนูที่กินได้ผู้เดียว
มันนี่พ่อเพิ่นผู้เดียว ผ่านยังนึงผ่านผัก
บอก อืม แซ่บ อืมมื้อนี้ตั้งใจมากินป่นละ หมด ครกหนึ่งผู้เดียวคือกัน ผักลวกกระจุใจค่ะ อืม อิ่มละค่ะสำหรับคลิปเนี่ย อืม บอกว่าได้เลย สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะถ้าเสริมกันพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะ น่ะเห็นไหม <laughs> อิ่มค่ะ ซึ่งเด็กกับฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นโซเชียลและกันในหัวดำนำได้เลยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สมีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ